สวัสดีนะคะเด็กๆ วันนี้นะคะเดี๋ยวเราก็จะมาเจอนะเจอกันในหัวข้อเซตจำกัดและเซตอนันต์นะคะอ่ะเรามาดูความหมายเซตจำกัดกับเซตอนันต์ก่อนเนาะเขาบอกว่านะคะเซตจำกัดเนี่ยก็คืออะไรคะก็คือเซตที่สามารถนับอ่ะที่สามารถนับจำนวนสมาชิกได้ทั้งหมดว่ามีทั้งหมดกี่ตัวนะคะอ่ะสามารถนับจำนวนสมาชิกได้ทั้งหมด และก็มีจำนวนที่แน่นอนก็คือสามารถบอกได้ว่าตัวนี้เซตนี้มีสมาชิกเท่าไหร่ อย่างเช่นเซตของอ่าสมาชิกห้องม สี่นะคะ แต่ละห้องเนาะก็จะอ่ะอย่างเช่น สี่ทับหนึ่ง มีกี่คนอะไรประมาณนี้นะคะ มีสมาชิก สี่สิบ คนก็จะระบุลงไปเลยว่ามี สี่สิบ ก็คือนับได้นั่นเองนะคะ ต่อไปเซตอนันต์ก็คือเซตที่ไม่ใช่เซตจำกัดอ่ะนั่นหมายความว่าเซตที่ไม่ใช่เซตจำกัดก็คือเซตที่เป็นไงคะ ไม่ ไม่สามารถอ่าไม่สามารถนับได้นะคะ ก็คือไม่รู้ไม่รู้เอ่อไม่รู้จำนวนสมาชิกนะคะ ไม่สามารถบอกได้ว่ามีทั้งหมดกี่ตัวนั่นเองนะคะ อย่างเช่นเซต A นะคะเซต A เขาบอกว่าเป็นเซตของ A E I O U นะคะ ดังนั้น A มีสมาชิกกี่ตัวบอกได้ไหมนะบอกได้มีทั้งหมด ห้า ตัวนะคะ แสดงว่าเซต A มีเป็นเซตจำกัดหรือเซตอนันต์อ่าเป็นเซตจำกัดนะคะ เป็นเซตจำกัด ต่อไปเซต B เท่ากับเซตของ หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็มีจุดจุดจุด ดังนั้นเซต B มีจำนวนสมาชิกกี่ตัว บอกได้ไหมคะอ่าไม่สามารถบอกได้ แสดงว่าเป็นเซตอะไรเอ่ย เป็นเซตอนันต์นะคะ เป็นเซตอนันต์ ตัวนี้มีจำนวนสมาชิกก็คือนับอะไรคะ ไม่ได้ ถูกต้องไหม เพราะว่าเราไม่รู้ว่ามีทั้งหมดกี่ตัว สมมติมีคนบอกว่ามีหนึ่งล้านตัว ถามว่าจากหนึ่ง สอง สาม สี่ ไปเรื่อยๆ เนี่ย เรารู้ไหมว่ามันไปสิ้นสุดที่ตรงไหน อ่า เราไม่สามารถบอกได้นะคะ ต่อไปเซต C เขาบอกว่าเซต C เนี่ยเป็นเซตของ x นะคะ โดยที่ x เป็นจำนวนเต็มบวกที่มีค่ามากกว่าลบสามแต่น้อยกว่าสี่อ่ะ ดังนั้นเซต C คือเลขอะไรบ้าง จำนวนเต็มบวกที่มีค่ามากกว่าลบสามแต่น้อยกว่าสี่ ดังนั้นมากกว่าลบสามแล้วก็เป็นเต็มอะไรด้วย อ่า เป็นเต็มบวกนะคะ แสดงว่าค่าลบเอามาไหม ไม่เอา ก็จะมีอะไรคะ ก็จะมีหนึ่ง มีสอง แล้วก็มี สาม นะคะ ดังนั้นเซต C เป็นเซตอะไรเอ่ย อ่า เป็นเซตจำกัด ถูกต้องไหม เพราะว่ามีจำนวนสมาชิกคือ สาม ตัวนะคะ ต่อไปเซต D นะคะ เซต D เขาบอกว่าเซต D เนี่ยเป็นเซตของ x โดยที่ x เป็นจำนวนจริงนะคะ และ x เนาะมากกว่า หนึ่ง แต่น้อยกว่า ห้า แต่ข้อนี้เนี่ยเขาบอกว่าเซต x เนี่ยเป็นจำนวนจริง ถูกต้องไหมคะ ครูถามก่อนว่าจำนวนจริงเนี่ยมีเยอะไหม อ่า มีเยอะ แต่เขาสร้างเงื่อนไขขึ้นมาว่า x มากกว่าเท่ากับ หนึ่ง แต่น้อยกว่า ห้า ครูถามต่อไปว่า x มากกว่า หนึ่ง แต่น้อยกว่า ห้า เนี่ย มีแค่ สอง สาม สี่ ไหม สอง สาม สี่ มีแค่นี้ไหมคะ อ่า ไม่ใช่ เพราะว่า x มากกว่า หนึ่ง เนี่ย มันเป็นจำนวนจริง ถูกต้องไหมคะ ดังนั้น ถ้าครูถามว่า หนึ่งจุดหนึ่ง มากกว่า หนึ่ง ไหม อ่า มากกว่า หนึ่ง แต่เป็นจำ อ่า เป็นจำนวนจริงไหมคะ หนึ่งจุดหนึ่ง เป็นจำนวนจริงไหม เป็น ถูกต้องไหม หนึ่งจุดหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็น หนึ่งจุดหนึ่งจุดหนึ่ง อะไรแบบเนี้ย หรือ หนึ่งจุดสองสามสี่ อย่างเงี้ยนะคะ เราถือว่าเป็นจำนวนจริงทั้งหมดเลย ถูกต้องไหมนะคะ เป็นจำนวนจริงทั้งหมดเลย ดังนั้นตัวเลขนะคะ ตัวเลขที่อยู่ระหว่าง หนึ่ง ไปจนถึง ห้า เนาะ อ่ะ ตัวเลขนะคะที่อยู่ระหว่าง หนึ่งถึงห้า ถ้าบนเส้นจำนวนนะคะ อ่ะ ตัวนี้นะ ตัวนี้ หนึ่งถึงห้า ถามว่าตัวเลขที่อยู่ระหว่างเนี้ย มีแค่ สามสี่ ตัวไหมคะ เออ ไม่ใช่เนาะ ดังนั้นถ้า x เป็นจำนวนจริงนะคะ แล้วก็เป็นตัวเลขที่มันมีอยู่ระหว่างแบบเนี้ย เราไม่สามารถบอกจำนวนได้นะคะ ดังนั้นข้อนี้เป็นเซตอนันต์นะคะ มีจำนวนสมาชิกบอกได้ไหมเอ่ย ไม่ได้ อ่ะ จำนวนสมาชิกนับไม่ได้นะคะ ต่อไปข้อที่ข้อต่อไปเซต E นะคะ เซต E เท่ากับเซตของ x โดยที่ x เป็นจำนวนจริงเหมือนเดิม อ่ะ และ x กำลังสองเท่ากับ เก้า อ่ะ เราลองหาซิ x เป็นจำนวนจริงที่ยกกำลังสองแล้วเท่ากับ เก้า มีอะไรบ้าง ก็คืออะไรคะ ยกกำลังสองแล้วเท่ากับ เก้า ก็จะมี เซตของลบสามกับสามถูกต้องไหมที่ยกกำลังสองเราได้เก้าตัวอื่นได้ไหมคะเออไม่ได้ดังนั้นข้อนี้เป็นเซตจำกัดเพราะว่ามีสมาชิกแค่สองตัวนะคะข้อ F เหมือนกันอ่ะข้อ F เหมือนกันโจทย์น่าจะผิดเนาะเป็นจำนวนจริงดังนั้นข้อนี้ก็เป็นอะไรคะเป็นเซตจำกัดมีสมาชิกสองตัวนะคะอันนี้คือการหาว่าตัวไหนเป็นเซตจำกัดเซตอนันต์เนาะดังนั้นถ้าถ้าเป็นแบบแจกแจงสมาชิกนะคะถ้าเป็นแจกแจงสมาชิกเนี่ยดูง่ายอย่างเช่นอย่างเช่นเซต A เซต B นะคะแบบนี้ดูง่ายถ้าเป็นแบบแจกแจงสมาชิกเนี่ยคือเขาเขียนมาให้เราเลยว่าสมาชิกมีทั้งหมดกี่ตัวนะคะถ้าเป็นเซตจำกัดก็คือมันจะไม่มีจุดต่อท้ายถูกต้องไหมคะแต่ถ้าเป็นเซตอนันต์จะมีจุดต่อท้ายเนาะอันนี้คือการดูแบบเซตที่มันเป็นแจกแจงสมาชิกจะดูง่ายนะคะแต่ถ้าสมมุติเขาให้เซตแบบบอกเงื่อนไขมาตั้งแต่เซต C ไปจนถึงเซต F เนี่ยเราต้องแปลความหมายของเซตในแต่ละข้อนะคะออกมาว่ามันเป็นเซตจำกัดหรือเซตอนันต์อันนี้ก็จะถ้าใครตีความหมายถูกต้องคำตอบที่ได้มันก็จะถูกต้องนะคะแต่ถ้าสมมติใครตีโจทย์แล้วได้คำตอบอีกแบบหนึ่งนะคะเวลาหาคำตอบมันก็จะทำให้เกิดข้อผิดพลาดได้เนาะก็เวลาอ่านนะคะก็ดูดีๆว่าเขากำหนดอะไรให้ตรงนี้เป็นจำนวนจริงหรือเป็นจำนวนเต็มนะคะถ้าอย่างข้อเซต D เนี่ยถ้าเขาเปลี่ยนเป็นจำนวนเต็มเป็นยังไงเอ่ยกลายเป็นเซตอะไรทันทีอ่าเป็นเซตอนันต์ถูกต้องไหมคะเพราะอ่าเอาเป็นเซตจำกัดพูดผิดเนาะมันต้องเป็นเซตจำกัดเพราะว่ามันมีแค่กี่ตัวเอ่ยก็จะมีแค่สอง สามแล้วก็สี่ถูกต้องไหมคะมีแค่สามตัวเนาะดังนั้นต้องดูด้วยว่า x ที่เขากำหนดให้เป็นตัวไหนเป็นจำนวนนับเป็นจำนวนจริงหรือเป็นจำนวนเต็มอะไรประมาณนี้นะคะต่อไปการเท่ากันของเซตนะคะเขาบอกว่าเซต A นะคะจะเท่ากับเซต B ได้ก็ต่อเมื่อนะคะเขาใช้คำว่าก็ต่อเมื่อดังนั้นสองตัวนี้นะคะต้องมีมีค่าเท่ากันก็คือถ้าขาไปแล้วก็ขากลับนะคะอย่างเช่นเขาบอกว่าถ้า A อ่ะก็คือมีมันต้องมีสอง สองอย่างเนาะที่มีเหมือนกันนะคะก็คือมีจำนวนสมาชิกเท่ากันและเหมือนกันนะคะสองตัวเหมือนกันแล้วก็เท่ากันด้วยนะคะอ่ะดังนั้นเขาบอกว่าจะได้ว่า A เท่ากับ B นะคะนั่นหมายความว่า A เป็นสับเซตของ B และ B เป็นสับเซตของ A อ่ะพูดเรื่องสับเซตเราอาจจะงงนิดนึงนะคะเพราะว่าเรายังไม่ได้เรียนเรื่องสับเซตเนาะแต่อันนี้คือความหมายว่า ถ้ามันเป็นเซตที่เท่ากัน แสดงว่าเซตสองเซตนั้นต้องมีสมาชิกแล้วก็เท่ากันแล้วก็ต้องเหมือนกันด้วยนะคะ อย่างเช่นนะเขาบอกว่าเซต A เท่ากับอะไรคะ เซต A เท่ากับเซตของ สาม ห้า เจ็ด อันนี้คือเซตแบบแจกแจงสมาชิกนะคะ และเซต B เขาให้มาว่าเซตเป็นเซตของ x โดยที่ x เป็นจำนวนจริง ซึ่ง x อะไรคะ x ลบสามคูณ x ลบห้าคูณ x ลบเจ็ดเท่ากับศูนย์ ดังนั้นข้อนี้มันเป็นสมการที่เขาให้มาแล้วก็คือแยกตัวประกอบมาแล้วนะคะ ดังนั้นเราก็เอาตัวเนี้ยมาหาค่าของ x ถูกต้องไหมเอ่ย อ่ะ มันก็คือจับสมการเท่ากับศูนย์ก็จะได้ x ลบสามเท่ากับศูนย์หรือนะคะ x ลบห้าเท่ากับศูนย์แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คืออะไรคะ x ลบเจ็ดเท่ากับศูนย์ถูกต้องไหมเอ่ย อ่ะ ก็จะได้ x ลบเจ็ดเท่ากับศูนย์จากนั้นก็แก้สมการหาค่า x ใช่ไหมคะ ก็จะได้ x เท่ากับสาม x เท่ากับห้า x เท่ากับเจ็ดนะคะ ดังนั้นเซต B ก็จะประกอบไปด้วยอะไรคะ อ่ะ เซต B ก็จะประกอบไปด้วยเซตของสาม ห้า แล้วก็เจ็ด ดังนั้นเรามาดูซิว่าเซต A กับเซต B มีสมาชิกเท่ากันไหม อ่ะจำนวนสมาชิกมีทั้งหมดกี่ตัว มีสามตัว ถูกไหมคะ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม และเหมือนกันไหมอ่าเหมือนกันทุกตัวคือ สาม ห้า เจ็ด นะคะ ดังนั้นเราสามารถสรุปได้ว่า A กับ B เนี่ยเท่ากันนะคะ A กับ B เท่ากัน ต่อไปนะคะเซต C เซต C เท่ากับเซตของ หนึ่ง สอง ห้า เก้า นะคะ เซต D เท่ากับเซตของ หนึ่ง สอง ห้า เก้า สอง เก้า อ่ะ ดังนั้นเราเคยเรียนไปแล้ว ถ้าเขาบอกว่าถ้าตัวไหนอะไรคะ ถ้าตัวไหนเขียนซ้ำกันให้นับแค่กี่ตัวอ่าให้นับแค่ตัวเดียว ดังนั้นสองเนี่ยมันมีซ้ำกัน ถูกต้องไหมเอ่ยสองเนี่ยมันซ้ำกัน ดังนั้นเราจะนับแค่กี่ตัว อ่ะเราก็นับแค่แค่ตัวเดียว ถูกต้องไหมคะ แล้วก็นำมาเขียนใหม่ก็จะได้เซต D เท่ากับเซตของ หนึ่ง สอง ห้า เก้า ดังนั้นเซต C กับเซต D จำนวนสมาชิกเท่ากันไหมคะ อ่า เท่ากัน เหมือนกันไหม เหมือนกันนะคะ เราก็สามารถสรุปได้ว่า A กับ อ่า C กับ D เป็นเซตที่เท่ากันนะคะ เป็นเซตที่เท่ากันก็คือสามารถเขียนเครื่องหมายเท่ากับได้เลยนะคะ อ่ะ ต่อไปนะคะ หน้าต่อไป อันนี้เป็นการเป็นการอธิบายความหมายเฉยๆเนาะ จะไม่มีตัวอย่างให้ดูนะคะ ต่อไป การเทียบเท่ากันของเซตนะคะ การเทียบเท่ากันของเซต เขาบอกว่าถ้า A และ B เป็นเซตจำกัดนะคะ อันนี้ต่างกับ ต่างกับการเท่ากันของเซตตรงไหนนะคะ ถ้าการเท่ากันของเซตเนี่ย ถ้าถ้าให้สรุปง่ายๆเนาะ เวลาเราอ่านเนี่ย มันอาจจะงงนิดนึงนะคะ เพราะว่าภาษาที่ใช้มันเป็นภาษาที่มันเป็นภาษาเขียนเนาะ เป็นภาษาทางการนิดนึงนะคะ เขาบอกว่าถ้า A และ B เป็นเซตจำกัดนะคะ หากจำนวนสมาชิกในเซต A เท่ากับจำนวนสมาชิกในเซต B อาจกล่าวได้ว่านะคะ A เทียบเท่ากับเซต B อันนี้ก็คือถ้าอ่าการเท่ากันนะคะ การเท่ากันของเซตนะคะ ถ้า A กับ B เท่ากัน หนึ่ง ต้องมีอะไรคะ สมาชิกเป็นยังไง สมาชิกเท่ากัน สอง อะไรคะ สมาชิก ถูกต้องไหม สมาชิกเหมือนกัน แต่ถ้าเป็นเซตเทียบเท่านะคะะเทียบเท่า มีแค่อย่างเดียวนะคะ ก็คือ A กับ B มีสมาชิกเท่ากันนะคะ เอาแค่จำนวนเนาะ ไม่จำเป็นว่าจะต้องมีตัวเลขเหมือนกัน ขอแค่ให้มีจำนวนสมาชิกเท่ากัน อย่างเช่นเซต A มีสามตัว เซต B ก็ต้องมีสามตัว เซต A มีห้าตัว เซต B ก็ต้องมีห้าตัว แต่ไม่ได้ดูสมาชิกภายในเซตนะคะว่าเหมือนกันหรือเปล่า เนาะ อย่างเช่นเซต A นะคะ เซต A ประกอบไปด้วยเซตของ สาม หก เจ็ด เซต B เท่ากับเซตของ หนึ่ง ห้า แปด นะคะ เราจะสังเกตเห็นว่า A กับ B เนี่ยมีสมาชิกเท่ากันคือ สาม ตัวนะคะ ดังนั้นเราจะกล่าวได้ว่า A เนี่ยเทียบเท่ากับเซต B นะคะ เซต A เทียบเท่ากับเซต B นั่นเองเนาะ เห็นไหมเขาบอกว่าเซต A เทียบเท่ากับเซต B นะคะ อันนี้ก็คือการเทียบเท่ากันของเซตนะคะ แค่ดูแค่อะไรคะ ดูแค่จำนวนสมาชิกภายในเซตว่ามีทั้งหมดกี่ตัว ถ้าจำนวนเท่ากันก็เป็นเซตที่เทียบเท่า แต่ถ้าสมมุติว่าจำนวนเท่ากันและก็เหมือนกัน เราจะเรียกว่าเซตที่เท่ากัน ก็คือแทนด้วยเครื่องหมายเท่ากับนะคะ แต่ถ้าเป็นเซตเทียบเท่า ก็คือไม่มีไม่มีสัญลักษณ์เนาะ ก็เขียนเป็นคำว่าเขียนเป็นข้อความไปเลยว่า A เทียบเท่ากับเซต B นะคะ เซต A เทียบเท่ากับเซต B ไปเลยอ่ะ ทีนี้นะคะ มาดูความสัมพันธ์ระหว่างเซต อ่ะ ความสัมพันธ์ระหว่างเซต ตัวนี้เนี่ย เราอาจจะงงนิดนึงนะคะ สัญลักษณ์อันเนี้ยก็คือสับเซต สับเซตคืออะไรนะคะ เดี๋ยวเราค่อยไปเรียนลึกอีกทีหนึ่งเนาะ เขาบอกว่าเซตว่างเนี่ยเป็นสับเซตของทุกๆเซตนะคะ แล้วก็ข้อที่สอง ทุกๆเซตเป็นสับเซตของเอกภพสัมพัทธ์ อ่ะ เอกภพสัมพัทธ์คืออะไรอีก เดี๋ยวก่อนที่เรา อ่ะ เดี๋ยวในหัวข้อถัดไปเนี่ยเราจะดูนะคะ ความสัมพันธ์ระหว่างเซตอีกรอบนึงเนาะ เพราะว่าเดี๋ยว เดี๋ยวเราเรียนในเรื่องของสับเซต อ่า แล้วก็ power set เนี่ย แล้วก็จะได้รู้ความสัมพันธ์อีกรอบนึงนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวครูมาอธิบายให้ฟังอีกครั้งหนึ่ง ถึงอธิบายไปตอนนี้พวกเราก็อาจจะยังไม่เข้าใจนะ เพราะว่าเรายังไม่ได้เรียนสับเซตนะคะ ข้อที่สองเนี่ยเขาบอกว่าทุกๆเซตนะคะ ทุกๆเซตเป็นสับเซตของเอกภพสัมพัทธ์นะคะ นั่นคือ A เป็นสับเซตของ U เมื่อ A เป็นเซตใดๆนะคะ ก็คือเอกภพสัมพัทธ์เนี่ยใหญ่ที่สุดนะคะ หรือเราเอกภพสัมพัทธ์ หรือถ้าเป็นภาษาอังกฤษเราเรียกว่า universe นะคะ ก็คือทั้งหมดเนาะ ข้อที่สาม ทุกๆเซตนะคะ ต่างก็เป็นสับเซตของตัวมันเอง อ่ะ ตัวนี้เดี๋ยวเราไปเรียนในเรื่องของสับเซตอีกทีหนึ่งนะคะ ข้อที่สี่ เขาบอกว่าถ้าเซต A เท่ากับเซต B ก็ต่อเมื่ออะไรคะ A เป็นสับเซตของ B และ B เป็นสับเซตของ A ก็คือต้องเท่ากันนะคะ ไม่ว่าจะเขียนอยู่ตรงไหนก็ต้องเหมือนกันนะคะ ต่อไปข้อที่ห้า ถ้า A เท่ากับ B แล้วนะคะ จะได้ว่า A และ B เป็นเซตเทียบเท่านะคะ เป็นเซตที่เทียบเท่ากันเนาะ ต่อไปข้อที่หก ถ้า A และ B เป็นเซตที่เทียบเท่ากับ A ไม่จำเป็นที่จะเป็นไงคะ ต้องเทียบเท่ากับ B อ่ะ ต่อไปข้อที่แปด เดี๋ยวตัวนี้เดี๋ยวครูมาอธิบายให้ฟังอีกรอบนึง ตอนที่เราเรียนสับเซตเสร็จแล้วนะคะ มันจะได้เข้าใจยิ่งขึ้นเนาะ ต่อไปเซตว่างนะคะ เซตว่างเนี่ยเขาบอกว่า คือเซตที่มีจำนวนสมาชิกเป็นศูนย์นะคะ หรือกล่าวได้ว่าก็คือไม่มีสมาชิก เวลาเขียนก็จะเขียนแทนด้วยตัวตัวฟรีหรือตัวปีกกาเปล่าๆนะคะ แทนเซตว่าง ดังนั้นเซตว่างนะคะ เราจะให้ก็คืออันนี้เป็นข้อตกลงนะคะ ว่าเซตว่างจะเป็นเซตจำกัด เพราะว่าเราสามารถบอกจำนวนสมาชิกได้ก็คือศูนย์นั่นเองนะคะ อย่างเช่นเซต A นะคะ เซต A เขาบอกว่าเป็นเซตของจำนวนนับที่น้อยกว่าหนึ่ง ถามว่าเซตของจำนวนนับที่น้อยกว่าหนึ่งมีไหมคะ เออ ไม่มี หนึ่ง น้อยที่สุด ถูกต้องไหม ดังนั้น A เป็นเซตว่างนะคะ A เป็นเซตว่าง ข้อที่สอง ถ้า B เท่ากับเซตของ x โดยที่ x เป็นจำนวนจริง และ x ยกกำลังสองเท่ากับห้า มีไหมคะ อะไรที่ยกกำลังสองแล้วได้ติดลบ มีไหมเอ่ย ไม่มี ถูกต้องไหมคะ นอกจากจะยกกำลังคี่ถึงจะมีสิทธิ์ติดลบได้เนาะ ดังนั้นเซต B ก็เป็นเซตว่างนะคะ ข้อที่สาม อ่ะ ข้อต่อไปเซต C นะคะ เซต C เขาบอกว่าเป็นเซตของ x โดยที่ x เป็นจำนวนเต็ม และ x น้อยกว่า x มีไหมคะ ตัวมันเองจะน้อยกว่าตัวมันเองไหม เออ ไม่นะคะ ดังนั้นเซต C ก็เป็นเซตว่างนะคะ ดังนั้นเซต A เซต B เซต C ที่เขายกตัวอย่างให้เราดูเป็นอะไร เซตอะไรทั้งหมดเลย เป็นเซตจำกัดนะคะ เพราะว่าเราสามารถบอกจำนวนสมาชิกของเซตได้ก็คือ ศูนย์นะคะ ไม่มีสมาชิกนั่นเองเนาะ อ่ะ ต่อไปนะคะ ต่อไปจะเป็นแบบฝึกหัดที่ หนึ่งจุดห้า นะคะ เป็นชนิดของเซต ข้อแรกเนี่ยให้เราพิจารณาจากโจทย์ที่เขากำหนดให้นะคะ แล้วก็ตอบว่าเป็นเซตจำกัดหรือเซตอนันต์นะคะ อันนี้ไม่ยากเนาะ ก็ถ้าข้อไหนอย่างเช่นข้อแรกอย่างเงี้ย ข้อแรกเป็นเซตแบบอะไรคะ แบบแจกแจง เราก็สามารถตอบได้เลย ส่วนตั้งแต่ข้อสองถึงข้อสิบเนี่ยให้เราอะไรก่อน ให้เราแจกแจงสมาชิกออกมานะคะว่าข้อนี้เป็นเซตจำกัดหรือเป็น เอ่อ ให้แจกแจงออกมาว่ามันมีจำนวนสมาชิกทั้งหมดกี่ตัวนะคะ ถ้านับได้ก็แสดงว่าเป็นเซตจำกัด แต่ถ้านับไม่ได้ก็เป็นเซตอนันต์นะคะ ต่อไปข้อที่สอง ข้อที่สองเนี่ยให้นักเรียนพิจารณาว่าเซตที่กำหนดให้ต่อไปนี้ถูกหรือผิดนะคะ ก็คือให้ดูว่าเป็นเซตที่เท่ากันหรือไม่นะคะ ก็คือเซตข้างหน้าเท่ากับเซตด้านหลังหรือไม่นะคะ อย่างเช่นข้อที่หนึ่ง ข้อที่หนึ่ง เซตของศูนย์เท่ากับเซตว่างไหม อ่า อันนี้เขาบอกว่าเซตศูนย์เท่ากับเซตว่างนะคะ ดังนั้นข้อนี้ถูกหรือผิด อ่า ข้อนี้ผิดนะคะ เพราะว่าอะไรคะ เพราะว่าสมาชิกตัวหน้าถูกต้องไหม สมาชิกในเซตนี้มีเลขศูนย์ แต่สมาชิกในเซตนี้มีไหมคะ อ่า ไม่มี ดังนั้นมันไม่เท่ากันเนาะ ก็ผิดนะคะ ข้อที่สอง เซตของสามไม่เท่ากับเซตของเซตสามอันนี้ถูกหรือผิด อ่ะ อันนี้สมาชิกภายในเซตคือเลขอะไร คือเลขสามอันนี้สมาชิกภายในเซตคือเซตของสามดังนั้นเขียนเหมือนกันไหมคะ อ่ะ ไม่เหมือนกัน แสดงว่าข้อนี้ถูกหรือผิด ถูก เพราะว่าเขาบอกว่ามันเป็นไงคะ มันไม่เท่านะคะ ดังนั้นข้อที่เหลือให้พวกเราทำเองเนาะ แล้วก็ส่งเข้ามาในอัลบั้มนะคะ ที่ที่ครูเคยให้ส่งงานเนาะ ก็จะได้เป็นการเช็คคะแนนในแบบฝึกหัดนี้ด้วยนะคะ ก็ถ้ามีใครสงสัยตรงไหนก็ทักมาถามได้นะคะ ก็สำหรับวันนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันในครั้งถัดไปนะคะ